สวัสดีครับทุกคน ThaiMarine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับผมเพื่อนๆอ่าวันนี้นะจะมารีวิวนะครับผมจะมารีวิวอ่าปั๊มเจ็ตนะครับผมปั๊มเจ็ตอ่าของเครื่อง outboard นะครับเรียกง่ายๆว่าเครื่องเอาเจ็ตก็แล้วกันนะครับผมอ่าโรงงานเขาตั้งชื่อให้ว่า outboard เจ็ตนะครับผมก็มาแปลงสั้นๆเป็นเอาเจ็ตนะครับผม อ่าตู้นี้นะครับผมจริงๆแล้วนะครับอ่าเครื่องเนี่ยจะมาทางเรือนะครับผมมาทางเรือนะเพื่อนนะแต่ผมนะครับเป็นคนที่แบบว่า ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับผมผมก็เลยให้ชุดอะไหล่ชุดนี้ สั่งด่วนมาก่อนเลยเพื่อนะครับเพื่อจะเอามาศึกษาก่อนที่เครื่องจะมานะเราจะได้ตอบลูกค้านะครับอ่าเราจะได้ตอบลูกค้าได้แบบอ่าสบายใจนะเพื่อนนะอ่าผมไม่ใช่สไตล์ว่าอ่าได้เอาเสียไม่ยอมนะไม่ใช่ผมแน่นอนนะอ่าไอพวกที่ได้เอาเสียไม่ยอมนี่นะโอ้ไม่ไหวครับผมผมสไตล์ที่ว่าขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่ สั่งด่วนมาเลยเพื่อแค่เอามาศึกษานะก่อนที่เครื่องจะมาอ่าพอเครื่องมาถึงแล้วเราขายให้ลูกค้า ลูกค้าสบายใจมีอะไรนะและผมตอบคำถามได้ลูกค้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่คือสไตล์ผมสไตล์ ThaiMarine ให้เพื่อนรู้ไว้นะอ่าวันนี้นะครับผมอ่าตั้งแต่ชุดหางเจ็ตเนี่ยมาถึงนะครับผมก็นั่งดูนั่งศึกษาและก็คุยกับระดับครูบาอาจารย์นะอ่าคุยกับช่างเจ็ตเก๋าเก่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 าก็คือประเทศไทยเนี่ยคือเขาก็ทำจบคนนึงแหละนะอ่าทุกคนผมว่าส่วนใหญ่ก็ต้องรู้จักนะอ่าแต่ถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเขาไม่ดังเอง <laughs> ช่วยไม่ได้แต่เขาเก่ง พวกเก่งๆพวกนี้นะไม่ชอบออก YouTube อ่าไม่ชอบเล่นโซเชียลครับผมอ่าเก่งโคตรเก่งเลยโคตรรู้รู้หมดทุกเรื่องเก่งมากนะครับและทำเจ็ตจบด้วยนะและผมก็มีโอกาสนะเอาชุดหางนี้นะครับผมอ่าไปปรึกษาแกนะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปปรึกษาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับคนเก่าคนแก่นะคนเก่าคนแก่นี่เราต้องแบบเออเคารพนับถือเขานะเพื่อนๆไม่ใช่ไปปีนเกลียวกับระดับครูบาอาจารย์แบบนี้นะโหคบไม่ได้เด็กแบบนี้นะอ่ะโอเคนะครับ ผมจะมารีวิวอ่าชุดหางนี้ให้เพื่อนๆดูและจะมาอ่าบอกรายละเอียดนะว่าชุดหางเจ็ตเนี่ยนะครับที่มาใช้กับเครื่อง outboard เราเนี่ยแม่งใช้งาน ดีแน่นอนผมว่านะใช้งานง่าย และแม่งทนทานทนกว่าเครื่อง outboard เยอะเลยครับผมชุดหางนี้นะครับผมเอามาใส่กับเครื่องยามาฮ่าได้นะเอามาใส่กับเครื่องจีนนะเครื่อง ThaiMarine ได้เลยนะครับผม และที่ผมศึกษามานะครับผมชุดหางนี้นะครับมีความทนทานและความแข็งแรงกว่าชุดหางแบบเก่านะที่เป็นใบพัดนะครับผมที่เป็นใบพัดแบบนี้ใช่ไหมครับ ปัญหาคือใบพัดเนี่ยถ้าเพื่อนเอาไปฟันหิน เอาไปฟันแบบเนี้ยใบพัดนี้จะบินจะแตกง่ายหักง่ายถูกไหมครับอ่าแบบเนี้ยมันเป็นเหล็กหล่อเพื่อนแบบนี้เป็นเหล็กหล่อนะแตกหักง่ายนะครับผมถ้าหักทีก็โอ้วิ่งไม่ได้แล้วนะครับถ้าหักทีก็วิ่งไม่ได้แล้วนะแต่ใบพัดของตัวนี้เพื่อนดูนี่ แม่งเป็นสแตนเลสสแตนเลสนะอ่าใบพัดแบบ taper นะ ใบพัดสแตนเลสนะครับเหมือนเจ็ตสกีเลยนะอ่าตัวนี้เป็น taper นะครับผมคือ อ่าใช้อุปกรณ์ในการติดตั้งน้อยนะครับติดตั้งง่ายนะและมีความเสถียรอ่ามากกว่านะครับเหมือนใบเจ็ตสกีเลยนี่ครับเพื่อนอ่าใบพัดแบบนี้นะเพื่อนนะใบพัดแบบนี้นะครับผมผมเคยฟันหินมาแล้วนะ ฟันหินอ่าเม็ดเท่าหัวแม่โป้งนี่นะครับหมายถึงในเจ็ตสกีนะหมายถึงในเจ็ตสกีนะครับผมอ่ามันหลุดเข้าไปอยู่ในตะแกรงนะครับอ่าในช่องเจ็ตใช่ไหมครับอ่าแล้วใบพัดปั่นอยู่หินขนาดเนี้ย เป็นหินชนิดที่แข็งไม่แตกใช่ไหมครับมันไม่ได้ทำให้ใบพัดเสียหายนะอาจจะมีรอยบิ่นนิดหน่อยนะครับผมอ่าและก็ใบพวกนี้เป็นสแตนเลสเราสามารถแต่งได้เจียได้แต่งใบดัดใบเจียได้หมดนะครับผมและผมบอกเลยว่าหินขนาดเท่านิ้วโป้งเนี่ยไม่สะเทือนแน่นอนเม็ดทรายเม็ดหินเล็กๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าหินใหญ่นะครับถ้ามันไม่แตกไปใช่ไหมครับถ้ามันแตกมันก็จะทะลุออกปั๊มไปแต่ถ้ามันไม่แตกเราก็แค่ไปหยิบมันออกมาจากตะแกรงพวกนี้ครับผมนี่นะใบพัดเนี่ยตัวนี้นะครับผมแข็งแรงใช้ย่อยนะผมจะบอกให้ อ่าแล้วสินแล้ววัสดุมันดีมาก อ่านี่นะถ้าเกิดเม็ดหินเท่านี้นะไม่สะเทือนแน่นอนอย่างเช่นมันมันหลุด อ่ะอย่างเช่นมันหลุดเข้าไปในตะแกรงนี้ใช่ไหมฮะอ่าเม็ดขนาดนี้นะเพื่อนดูนะเม็ดขนาดนี้นะอ่าหน้าผากผมนะอ่าอ่าเม็ดใหญ่นะ เข้าไปนะถ้าเกิดมันเข้าไปนะถ้ามันเกิดได้หลุดเข้าไปนะครับผมอ่าฟันกับใบพัดนี้ใบพัดไม่สะเทือนเพราะผมเล่นเจ็ตสกีมาก่อนผมรู้นะครับผมถ้ามันแตกไปมันก็จะทะลุออกปั๊มไปใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้ามันไม่แตกเราก็แค่ไปหยิบมันออกมาแต่บอกเลยเท่านี้ไม่สะเทือนนะ ลูก หินเม็ดเท่านี้ผมบอกเลยไม่สะเทือนอ่า แต่ถ้าเป็นใบเหล็กหล่อแบบนี้ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าความหนาแน่นของใบนะวัสดุนะวัสดุของใบเนี่ยความหนาแน่นความแข็งแรงไม่เท่ากันไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้แข็งแรงเลยนะครับผมแต่ไปเจอไอ้ใบตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสเพื่อนคิดดูดิดูงานก่อนอ่าเนี่ยนี่เพลานะอ่าเพลาคืออุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยนะผมมา spare ผมเอามา spare ให้เพื่อนๆเล่นแบบมีอะไรสบายใจนะครับผมนี่นะชุดปั๊มหางนี่ครับเป็นตะแกรงนะตะแกรงตัวนี้นะ อ่ะตะแกรงตัวนี้นะถ้าเกิดว่าถุงเข้าไปปิดใช่ไหมครับอ่ะมันก็จะปิดอยู่แบบนี้ มันไม่ดูดเข้าแน่นอนเพราะตะแกรงมันเล็กมากนะครับปิดอยู่เท่านี้หนึ่งนะครับเรายกเราดึงถุงออกใช่ไหมครับเราดึงถุงออก หรือในกรณีที่ถุงเข้าไปใช่ไหมฮะเพื่อน ในกรณีที่ถุงเข้าอ่าตะแกรงแบบนี้ใช่ไหมครับเข้าไปอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะโคตรง่ายเลยง่ายกว่าเจ็ตสกีนะเพื่อนนะตัวนี้เพื่อนดูน็อตหกตัวนี้นะครับน็อตหกตัวนี้นะเพื่อนนะนี่นะอ่าเพื่อนขันน็อตหกตัวนะครับผมขันน็อตหกตัวชุดนี้หลุดออกมาแล้วนะชุดนี้หลุดออกมาแล้วนะครับผมอ่าถ้าเป็นเชือกนะถ้าเป็นเชือกใช่ไหมครับเป็นผ้าเป็นกระสอบอะไรนะเพื่อนน่ะดึงออกมาได้เลยนะครับผมดึงออกมาได้เลยนี่สบายๆเลยแต่ผมว่าเข้ายากเพราะตะแกรงนี้มันเล็กมากนี่เห็นไหมถ้ามันปิดมันก็จะปิดอยู่ลักษณะนี้นะครับผมดึงออกมาได้เลยนะ และที่สำคัญนะผมจะบอกให้และที่สำคัญนะครับผมปั๊มตัวนี้นะครับอ่ารูนี้นะรูน้ำเข้าจะเล็กแล้วข้างในจะใหญ่มันไม่ใช่ใหญ่แล้วเล็กนึกออกไหมเพื่อนเล็กนะครับรูดูน้ำเข้าเล็กแล้วไปใหญ่คืออ่าเวลาเพื่อนมีหินมีอะไรติดใช่ไหมครับเล็กนะถ้ามันเข้าไปได้เล็กนะแล้วปลายมันใหญ่เนี่ยครับมันเข้าหลุดเข้าไปง่ายง่ายกว่ารูหน้าใหญ่แล้วรูหลังเล็กถูกต้องไหมครับอ่า มันทะลุออกง่ายกว่านี่นะครับอ่านี่รูใหญ่นะอ่ามันจะเล็กแล้วก็เป็นเข้ารูใหญ่และกระบอกตัวนี้นะครับผมโคตรแข็งแรงเลยนี่นะอ่ามีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับผมมีเกียร์ถอยหลังนะนี่เป็นกระบอกถอยหลังแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นกระบอกถอยหลังแบบนี้นะครับผมนี่นะครับและที่สำคัญนะเพื่อนนะอ่าเพื่อนเล่นได้สบายใจเลยเพื่อนเล่นได้อย่างสบายใจเลยนะครับตรงนี้จะเป็นเหล็กหล่อนะครับหนานะตรงนี้ตรงนี้หนามากนะครับผมคือถ้าชิ้นส่วนพวกนี้แตกหักนะครับสามารถซ่อมได้เชื่อมได้เลยเข้าร้านเชื่อมโลหะเชื่อมได้เลยครับผมโอ้โหเล่นโคตรง่ายเลยแล้วก็แข็งแรงเล่นง่ายนะที่ผมดูแล้วอ่ะผมไปคุยกับช่างเจตสกีแล้วเขาบอกระบบไม่มีอะไรเลยอ่าเล่นง่ายและก็แข็งแรงนะครับผมเล่นง่ายและก็ของเล่นง่ายและก็แข็งแรงนะครับผมและก็ดูแลรักษาง่ายกว่าเจ็ตสกีด้วยอ่าอย่างเช่นขยงขยะเข้าพวกนี้ครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมและตอนนี้ผมมีเทคนิคผมรู้แล้วแหละ ปั๊มเจ็ตตัวเนี้ยมันจะเหมือนเจ็ตสกีมันจะใช้แวริงนะครับแวริงครอบกับใบไว้อยู่นะและผมที่สำคัญผมเล่นเจ็ตสกีมาก่อนผมรู้แหล่งอ่าที่จะทำแวริงตัวเนี้ยอ่าที่ไหนอ่าและทำจบด้วยนะและทำประหยัดด้วยนะสไตล์ผมนะเล่นต้องได้เล่นสนุกและประหยัดด้วยสไตล์ ThaiMarine ไม่มีกั๊กแน่แต่ถ้าคุณไปซื้อเองนะไอ้พวกนี้นะคุณไปซื้อเองเขาไม่บอกเทคนิคพวกนี้คุณแน่ว่าคุณจะ save แบบไหนคุณจะซ่อมที่ไหนนะมีแต่ผมคนเดียวนี่แหละที่บอกคุณว่าคุณจะซ่อมที่ไหนช่างที่ไหนเก่งนะและทำที่ไหนจบอ่าเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้กับผมและถ้าซื้อชุดปั๊มเจ็ตกับผมเนี่ยผมมีรับประกันให้ด้วยอ่าเอางี้ดีกว่าแข็งแรงเพื่อนดูเนี่ยส่วนที่จะอ่ากระแทกใช่ไหมฮะแข็งแรงมาก แข็งแรงมากนี่เพจอลูมิเนียมนะเพจอลูมิเนียมนะเบ้ารับนะครับผมนี่ งานดีมากเพื่อนดูนะงานดีนะงานของเราตัวนี้เป็นงานส่งยุโรปนะครับผมนี่ อย่างเช่นด้ามเกียร์พวกนี้นะครับจะเป็นสแตนเลสหมดนะนี่ครับผมอุปกรณ์ของแถมนะครับผมแถมมาให้ครบเลยนะครับผมอ่าสามารถติดตั้งได้เลยนะครับนี่งานดีแข็งแรงมากนะอ่าแล้วที่สำคัญน่ะผมรู้เทคนิคนะที่จะเล่นได้อย่างอ่าปลอดภัยแล้วอ่าขยะขยะอะไรมาติดนะนะผมและผมรู้แหล่งที่อ่าต้องต้องทำแล้วผมรู้วิธีแล้วเทคนิคมาแล้วว่าจะต้อง save ตรงไหนต้องระวังตัวไหนและต้องสต็อกอะไรตรงไหนให้เพื่อนอ่าตัวไหนที่เสียบ่อยนะอ่าแต่อันนี้ผมไม่บอกถ้าเป็นลูกค้าผมเท่านั้นแหละผมถึงจะบอกนะถ้าคุณเห็นว่ามันทำง่ายนะคุณมีตังค์คุณไปซื้อมาซื้อที่ไหนก็ได้ก็แล้วแต่คุณเชิญเลยไม่ได้กลัวครับผมพวกนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์นะมันอยู่ที่ประสบการณ์คืออะไรรู้ป่ะแม่งเล่นมาจนโง่อ่ะจนรู้หมดแล้วเงี้ยครับผมนี่นะอ่าถ้าซื้อที่ผมเป็นลูกค้าผมนะ เป็นลูกค้าผมเท่านั้นแหละนะที่จะรู้ว่าผมดูแลคุณแบบไหนนะเป็นลูกค้าผมเล่นให้สบายใจนะมาซื้อกับผมด้วยอ่าแต่ถ้ามีตังค์แล้วไม่ชอบผมไม่อยากซื้อที่ผมก็ไม่ว่ากันนะไม่เป็นไรนะแต่คุณไปเล่นคุณก็มีปัญหาคุณก็เสียวๆนิดนึงอ่ะ <laughs> แต่อย่างผมนี่ผมรู้หมดแล้วเพราะเราดิวตรงกับโรงงานอะไรเราสั่งได้ทุกชิ้นครับผมพวกเนี้ยสั่งได้หมดครับผมอ่าโอเคนะครับวันนี้เอาชุดปั๊มนะฮะชุดปั๊มเจ็ตนะอ่าที่ประกบกับเครื่อง outboard เรานะครับผมอ่ามารีวิวให้อ่าลูกค้าและเพื่อนๆได้ดูก่อนเครื่องมาตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวแม่งยอมสละเรืออลูสักลำหนึ่งนะขึ้นแม่งต้นน้ำเลยดูว่าหางตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ThaiMarine ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ